ตัวอย่างของการฝึกนะครับ ประเมิน นะ การอบรม ก็จะมีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์เพื่ออะไรวัตถุประสงค์ก่อน หลังการฝึกอบรมนะครับผ่านเกณฑ์การพิจารณาหรือไม่ผ่านไม่ผ่านอันนี้ก็มีตารางกำหนดแล้วแต่เราจะตั้งตารางว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็การประเมินผลโดยส่วนมากเขาจะใช้เกณฑ์ นะครับอยู่สี่ห้าตัวเช่นดีมากดีปานกลางปรับปรุงต้องแก้ไข เหล่านี้เป็นต้นบางหน่วยงานอาจจะไม่กำหนดเกณฑ์อย่างนี้อาจจะแค่สอง นะคือผ่าน ระดับกลางแล้วก็ไม่ผ่านดีมากแล้วแต่ จะกำหนดเกณฑ์นะครับนี่เป็นการประเมินผลของการฝึกอบรม นะครับโดยเริ่มจาก นะก่อนอบรมระหว่างอบรม หลังจากการฝึกอบรมก่อนอบรมนะครับประเมินความต้องการและวัตถุประสงค์เห็นไหมครับ ในระหว่างอบรมประเมินการฝึกอบรมประเมินนะครับ การเรียนรู้ของผู้เข้ารับการอบรม หลังจากฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อยประเมินอะไร ประเมินผลกระทบที่เกิดกับองค์กรเช่นเมื่อสิ้นสุดการฝึกอบรมไปแล้ว ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้หรือทักษะที่อบรม ไปใช้ได้อย่างไร นะครับอันนี้จะนำไปสู่การพัฒนาองค์กร หรือหน่วยงาน นะครับการประเมินประสิทธิผลนะครับของการศึกษาและการฝึกอบรม มีอยู่สามระยะด้วยกันก่อนการศึกษาและฝึกอบรม นะครับเป็นการประเมินหลักสูตรเป็นการประเมินแผน นะครับระหว่างการศึกษาและอบรมเป็นการประเมินความเห็นของผู้เข้ารับการอบรม หลังการฝึกอบรมเป็นการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้น นะซึ่งผู้เข้ารับการศึกษาและฝึกอบรมสามารถนำความรู้ ไปใช้งานใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการศึกษาหรืออบรมหรือไม่อันนี้หลังจากอบรมแล้วนะครับผู้เข้ารับการอบรมสามารถปฏิบัติงานได้จริงไหม คุณภาพงานหรือบริการดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ องค์กรควรส่งเสริมให้มีการใช้ความรู้ทักษะในการปฏิบัติงานโดยวางแผนการติดตามหลังจากอบรมแล้ว เตรียมอำนวยความสะดวกนะครับในการฝึกอบรม สนับสนุนและให้กำลังใจ นะครับเปิดโอกาสให้ฝึกฝนทักษะใหม่ถ้าอบรมแล้วมันไม่ดีขึ้น เปิดโอกาสให้ร่วมตัดสินใจลดปริมาณงานเดิม ชมเชยบางทีก็ต้องมีการชมเชยพนักงาน นะครับขยายผลการดำเนินงานสามารถทดสอบความสามารถของพนักงานได้ นะครับจบการนำเสนอนะครับเรื่อง การฝึกอบรมและการพัฒนา นะครับ นักศึกษาท่านใดมีประเด็นปัญหาที่จะซักถามในเรื่องของการฝึกอบรมและพัฒนาเชิญครับ มีไหมครับ ซักถามได้นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่บรรยาย นะครับเป็นเรื่องของการฝึกอบรมและการพัฒนา นะครับที่นำเสนอมาตั้งแต่ช่วงตอนต้น มีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หรือจะซักถามเชิญครับ
ผู้บริหารเนี่ย จะต้องทำการฝึกอบรมเพื่อให้ทักษะเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
เพื่อ ประโยชน์ขององค์กรใช่ไหมครับ เพื่อ
หมายความว่า คำถามคือว่าที่ต้องพัฒนาฝึกอบรมผู้บริหาร ให้มีทักษะความรู้ความสามารถที่สูงขึ้นเพื่อประโยชน์ขององค์กรใช่ไหมอันนี้คือคำถามใช่ไหมครับ คำถามที่ถามก็ น่าเป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วแต่มันถูกแค่ส่วนหนึ่ง คือเราไม่ใช่มองเฉพาะประโยชน์ขององค์กรอย่างเดียว แต่มันมองทั้งเรื่องของทักษะของผู้บริหารด้วยเห็นไหมครับที่ผมกล่าวมาในเบื้องต้นว่าเรื่องของทัศนคติ ของผู้บริหารเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้เป็นแง่บวกหรือเป็นการพัฒนาให้มันเกิดทักษะความเชี่ยวชาญของเขาเสมอไป นะครับเขาก็จะต้องมีการฝึกอบรมทั้งในเรื่องของทัศนคติ นะครับความรู้สึกนึกคิดหรือแม้แต่กระทั่ง นะเรื่องของการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เขามีการศึกษา นะฝึกผู้บริหารในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าว่าแก้ไขปัญหาอย่างนี้แก้ไขปัญหาได้ไหม เหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้า ห้าพัน คนมาประท้วงอยู่ข้างหน้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตหนองแขมอยู่ในความรับผิดชอบของเขาเขาจะทำอย่างไร หรือผู้กำกับการเนี่ย นะสถานีตำรวจจะดำเนินการยังไงอันนี้คือฝึกทักษะ นะครับนอกจากทักษะตัวนี้มันจะพัฒนาองค์กรแล้วแน่นอนที่สุด มันช่วยพัฒนาตัวของผู้บริหารด้วย นะครับเขาได้ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเขาเป็น ซี อี โอ มาตั้งสี่สิบปีความรู้ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ความรู้นะมันอาจจะไม่ได้พัฒนาขึ้นแต่ตำแหน่งก็เป็นผู้บริหารจริงทักษะตัวนี้ บางทีฝ่ายทรัพยากรมันต้องจัดฝึกอบรมให้โดยสำรวจปัญหาขององค์กรก่อนการจัดการฝึกอบรม นะครับมีอีกไหมครับสักคำถามหนึ่ง ครับเชิญครับ
แล้วใครจะเป็นผู้ประเมิน ฝ่ายบริหารที่ อบรมแล้ว
คนที่ประเมินฝ่ายบริหารที่ฝึกอบรมแล้วคือพนักงานในองค์กรที่อยู่ข้างล่าง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะประเมินว่าการบริหารของ นะครับผู้บริหารระดับสูงนี้ผ่านเกณฑ์ไหม คือพนักงานทุกคนนะเขามีแบบประเมินออกมา อย่างที่ผมให้ดูก่อนจะสุดท้าย ก็มีแบบประเมินให้เชิญครับ
ถ้าระดับผู้บริหารเนี่ยทักษะในเรื่องของการบริหารงานอะไรพวกนี้เขาเขาเขาเป็นมาอยู่แล้วเรื่องของประสบการณ์เขามีอยู่แล้ว แต่เราจะทำอย่างไรจะมีหลักสูตรแบบไหนที่ที่จะปรับทัศนคติตรงนี้ เพราะว่าระดับผู้บริหารเขาก็ต้องมีอีโก้สูงอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะทีนี้ทัศนคติเป็นตัวตัวสำคัญที่ว่าเราจะปรับเขายังไงเราจะต้องมีวิธีการอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับเป็นคำถามที่ดี นะครับแน่นอนที่สุดผู้บริหารระดับสูงทุกคนเนี่ย นะครับ เขาก็ต้องบอกว่าพวกเขามาระดับนี้แล้วอีโก้มันมีทุกคน นะครับแต่การที่เขาจะยอมรับความจริง ในสิ่งที่เขามีและในสิ่งที่เขาเป็นและในสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นหลักสูตรของการฝึกอบรมอย่างที่ผมพูดในตอนต้นที่บรรยายมานะยกตัวอย่างง่ายๆข้าจะมีความรู้จริงอย่างที่เราว่า แต่นะครับพนักงานทุกคนที่อยู่ในองค์กรนะถ้าเรามองในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เราก็ต้องดูว่ามันโอเคไหมเช่นเรื่องของการขานเงินเดือนเอาง่ายๆนะระหว่างพนักงานที่อยู่มาแล้วสิบปี นะเงินเดือนขั้นปริญญาตรีไม่ได้ถึง หมื่นห้าพัน นะครับบางคนได้แค่แปดเก้าพัน นะกับพนักงานที่มาใหม่ นะพอรัฐบาลปรับปุ๊บบอกว่าต้อง หมื่นห้าพัน นะ ทุกหน่วยงานทุกองค์กรปรับ หมื่นห้าพัน แต่ว่าองค์กรเนี่ย ผู้บริหารก็ยังไม่ถึง หมื่นห้าพัน ปรับขึ้นมาอยู่แต่ถึงแค่ประมาณ หมื่นเอ็ด หมื่นสองพัน ของวุฒิปริญญาตรี ตอนนี้มันก็เป็นการมองได้นะครับจากใครจากพนักงานที่จะปฏิบัติงานข้างล่างมาผู้บริหารตัวนี้มีคุณธรรมจริยธรรมไหม ถ้าว่าผู้บริหาร มีแต่อำนาจ เขาบอกว่ามีอำนาจไม่อิ่มหนำในอำนาจจะพาพลาดผิดพังระวังหนา ขี่หลังเสือเพลิดเพลินจนเกินเวลาไม่นานช้าจะเป็นเหยื่อให้เสือกิน ถ้าเขาติดอยู่ในอำนาจตัวนั้น นะครับแสดงว่าเขาอ่อนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นถ้าจัดการฝึกอบรม ฝ่ายทรัพย์ก็ต้องดูของเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหาร นะแค่เกณฑ์มาตรฐานในเรื่องของปรับเงินเดือนเนี่ยคุณยังไม่เท่ากันแล้ว แล้วพนักงานในองค์กรเขาจะเกิดความรักองค์กรไหม นะเขาก็พร้อมที่จะเพ่นออกจากองค์กร อันนี้ยกตัวอย่างจากคำถามนะครับ ถ้าว่าผู้บริหารที่มีคุณธรรมจริยธรรมก็ต้องมาไล่ ก่อนเข้ามายังไม่ถึงหมื่นต้องมาปรับ นะปรับไอ้พวกที่ยังไม่เท่ากันให้เท่าเทียมกันก่อนไอ้พวกที่มาทีหลังเกณฑ์ก็มีอยู่แล้ว ปรับให้มันเท่ากันมันถึงจะสามารถเดินไปพร้อมกันได้ ไม่ใช่คนที่มาข้างหลังสูงกว่าจบมาใหม่ไปนำหน้าไปแล้วไอ้พวกที่อยู่เก่ายังไม่ถึงไหน เพราะอะไร เพราะเขาต้องกินต้องใช้ นะผ่อนรถผ่อนลาค่าบ้านค่าลูกค่าหลานค่ากิน กินแค่วันเดียวนี่ร้อยหนึ่งไม่พอนะครับ เราตีไปครั้งหนึ่งห้าสิบบาทสามคาบเท่าไหร่ละ ร้อยห้าสิบยังไม่รวมน้ำ ยังไม่รวมของหวานของอะไรอย่างอื่นจิปาถะ นะค่าครองชีพมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาก็ต้องมองถ้าเขามองเห็นปัญหาตัวนี้เขาไม่ปรับแสดงว่าความเที่ยงธรรมของเขาไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของการบริหารนี่คุณไม่มีแล้วหรือมีอาจจะอ่อน มันก็ต้องมาฝึกอบรมเรื่องนี้ สร้างหลักสูตรเหมือนที่เขาสร้างข้างนอกเห็นไหมครับ โตไปจะไม่โกงทำยังไงไม่ให้คนโกง มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนแรก นะเห็นไหมครับเขาบอกไม้อ่อนเนี่ยมันดัดง่ายถ้าไม้แก่เนี่ยมันดัดยาก ดัดไปแล้วมันหักแล้วก็ต้องเริ่มฝึกอบรม นะตั้งแต่พวกเราตั้งแต่คนที่อยู่ในหน่วยงานองค์กรต้องช่วยกันดูแลภาพลักษณ์ นะครับและแน่นอนที่สุดมันอาจจะไม่ทำให้ผู้บริหารมีทัศนคติไปในทางที่มันเชิงบวกเสมอ แต่เขาก็ต้องยอมรับเสียงของคนส่วนมาก ที่อยู่ในองค์กร นะครับเราอย่าลืมนะครับหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาเก่งจริงมีคนตัวเอาไปเอามาสิ้นสุดแล้วเป็นไงครับ ขี่หลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลาไม่นานช้าจะเป็นเหยื่อให้เสือกิน โอเคไหมครับ ครับอ่ะเดี๋ยวจะให้เราตอบ นะครับเป็นแบบประเมินผลการสอนนะ ขอไป เป็นแบบประเมินในส่วนของเนื้อเรื่อง นะครับ แบบประเมิน ความรู้ความเข้าใจในรายวิชาในหัวข้อที่สอนนะครับการฝึกอบรมและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เวลาทำประมาณห้านาทีแล้วเบรกเข้าห้องน้ำห้องส้วมแล้วมาต่อในส่วนของ นะครับการจัดสวัสดิการและการพัฒนาองค์กรสองกลุ่มที่เหลือนะครับ